แล้วปืนเชี่ยนี่ดีเลย เฮ้ย เนียน มีเกาะเสียดาย ไม่มีเกาะเก็บ
มายังเข้าได้ยังลุง
ได้อยู่ มีใครขาดยาขาดที่ปั๊มเกาะไหม ปั๊มเกาะใหญ่ผมมีสี่อันยามีสาม
เฮ้ย มีคนมา
เฮ้ยมันยิง ยิงเลยเหรอ
เฮ้ยหนีหนี มันหนีมันจะแตกเลยจะแตก
ลุงมาแล้ว อย่า อาร์ พี จี มันมันพลาดแล้วจะรีบกดอันตี อยู่ประมาณตรงไหนอะพี่บินดี้
อ๋อไม่หมดอีกแล้วระเบิดอะ มาจากทางข้างทาง airdrop ข้างล่าง แถวๆเนี้ยระวัง มันมัน warp หนีเมื่อกี้นู่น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 อยู่บ้าน
เฮ้ยเหี้ยปืนอะไรอะแรงจังอะ
อ้าวลุงมาเหรอ ลุงอย่ายัดนะขอร้อง
ใจเย็นลุง เออใจเย็น
โอ้ย ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรบ้างรู้มีบังกะลอแล้วตัวหนึ่งบังกะลอกับเบลด อีเลดโดนยิงเกือบแตกอะ
เหี้ยยิงไม่โดนแต่ไอ้ตะขบสามยิงไม่เป็น ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ในบ้านนี้ตัวหนึ่ง
ปัก zipline ขึ้นหลังคาแล้วนะ
มาดิมาดิ ขอสลิง
นี่อยู่บ้านเนี่ย มีระเบิดปะ
เหี้ย หนึ่งแป๊บนึง
หลังคาตัวหนึ่ง
ก็
หลังคาบ้านหนึ่ง นึงนะแป๊บนึงนะขอปั๊มยาก่อน อย่าเพิ่งตายกันเด้อขอปั๊มยาแป๊บนึง
อะไรน่ะ
มีตัวเข้าล่างบ้านเหรอ นั่นไงกูว่าละ
เอ้า เจ็บมากจะตาย
อุ้ยโอ้โหเหี้ยในบ้านในบ้านในบ้านข้างนอกข้างนอกมันจะซ้
อุ้ย พี่
ำจะซ้ำอีเวทซะหน่อยแม่ง บักกะลอมาพอดี สู้ๆไว้เติ้ลเอาไปสตีฟฆ่าบ้านเอา
โอ้ ไม่ทันพี่ปั๊มยาไม่ได้เลย
เออกูไม่ได้ปั๊มเหมือนกันเมื่อกี้กะว่าจะซ้ำเรทแล้วก็เอาเกาะนะ
มันเหลือกี่ตัวกี่ดาวมันเนี่ยเหลือไอ้ตัวหนึ่งอะ ไม่ทันจริงเมื่อกี้ sorry เลย เออโดนมันยิงเจ็บแล้วมันก็ดันไปเลยอะเมื่อกี้
You were
เก็บรอบเก็บรอบแปดรอบแล้วอีกสี่รอบ
I cannot wait to win this match, friend.
Another chance to train. Good. We don't want to get rusty.
I will leave my mark.
ตัวนี้มันเป็นไหมพี่ดูท่ามันดิ
ไม่รู้ไหมเนี่ย
คือตัวอะไร
This is your champion.
So is uh, anyone else here technically over a hundred years old? Wait,
I'm Job Master.
some of you are?
Wherever we land, we will make it beautiful.
ตี้เราสักตี้นึงให้ได้ยิงหน่อย
Right at home then.
Trying is fifty-five point five percent of the battle.
โหลดแล้วลงบ้านน้ำเหมือนเดิม เลย
I say we land here.
Can you feel that? The heat of the flame calls to us all.
อืม
ค้างค้างเอาค้างอย่าบอกนะว่าลุงหลุดไอเติ้ลลุงหลุดลงนี่เลยแล้วกัน
อ่า
Something good this way.
มาแล้ว
เลี้ยวเลยลุงหลุดอ่ะ
แต่ลุงดันไล่เข้าไปในเมืองอะดิแล้วเราจะเที่ยวทำไม
We have an audience.
เข้าไปเก็บ
A rival landed close by.
หลุดได้ถูกเวลาด้วย
เข้าไปหาบอทใช่ไหม
หลุด ไม่ชอบปล่อยแกไปก่อนแล้วก็ไปเก็บ
Great. All the
หายไปกลางอยู่ๆก็หายไปกลางอากาศอย่างชอบ
ลุงไปเอาของอ่ะไม่ได้หลุดใช่ไหม
เออแล้วแกก็ไปกลางอากาศเลยนะนำโดดด้วยประเด็นอ่ะ
เปล่า
อย่างชอบเลย
เด็ก